สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับอันนี้ก็จะเป็นประกาศตัวเกมนะครับที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปิดตอน สิบโมงนะครับตอนแรกนะครับประกาศจะเปิดตอน สี่โมงก็คือ สิบหกนาฬิกานะครับแต่ทางเกมเขาก็เลื่อนไปแล้วนะครับเลื่อนเป็น สิบแปดนาฬิกาอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเจอกันใน stream ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเปิดหา Ranger ตัวใหม่กันก็อัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีเพิ่ม stage นะครับหอคอยอีกสิบด่านนะครับลดคำต้องห้ามก็ตั้งชื่อเล่นตัวอักษรพิเศษได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นอัปเดต พี วี พี นะครับที่จะเพิ่มด่านธาตุเข้ามานะครับซึ่งมาเป็นธาตุมืดกับไฟนะครับผมไปอ่านประกาศเดี๋ยวเราไปอ่านกันนะครับเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันที่รองรับนะครับก็ที่แจ้งเตือนไปแล้วว่า Android เท่าไหร่หรือ iOS เท่าไหร่ถ้าไม่ใช่เวอร์ชันเนี่ยจะเข้าเล่นเกมไม่ได้นะครับเหมือนจะแบบไม่มีให้อัปเดตใน Play Store นะครับแล้วก็เพิ่มแพ็กเกจ ระดับลีก พี วี พี อีกหนึ่งชนิดนะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะรีเซ็ตนะครับทุกอย่างเลย Ranger Pass นะครับพวกคะแนนนู่นนี่นั่นแพ็กเกจรีเซ็ตหมดเลยการ Ranger รีหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับซึ่งผมไปอ่านมาเบื้องต้นเนี่ยผมตกใจว่าเกมเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าที่เขาบอกว่าแจกกบเก้าดาวอ่ะแต่ที่ผมไปอ่านมานะครับเขาเขียนว่าด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดเก้าดาวนะครับด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดเก้าดาวเนี่ยมันคือกบเขียวเก้าดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมอาจจะไม่แจกกบเก้าดาวก็เป็นได้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับน้องใครที่สนใจนะครับ ไอ ดี นะอ่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองหรือ ไอ ดี พร้อมเล่นนะครับก็ลองมาที่เว็บนี้ได้เลยนะครับเป็นเว็บของน้องฟิล์มนะครับเขาก็เปิดเว็บด้วยนะใครสนใจ ไอ ดี นะครับหรือว่าสามารถเนี่ย ทักไปสอบถามน้องฟิล์มเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อน้องฟิล์มไว้ด้วยนะครับเผื่อใครแบบต้องการ ไอ ดี ป้ายเหลืองแบบนี้นะครับมีให้ไหมลองไปถามน้องเขาดูนะครับอ่าเพราะว่าตอนเนี้ยเขายังไม่ลงสินค้าในนี้นะเพราะว่าแบบอ่าเหมือนช่วงนี้มันขาดตลาดนะครับหาของไม่ได้เดี๋ยวหาของได้เขาก็จะมาเติมเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นเว็บนี้เลยนะครับเป็นเว็บสุ่มนะครับบวกเว็บซื้อ ไอ ดี นะครับถ้าสนใจ ไอ ดี ไหนเป็นพิเศษนะครับทักนี่นะช่องทางติดต่อนะครับ Facebook น้องฟิล์มกดไปได้เลยก็สามารถนะครับกดนะครับตรงนี้ไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะลิงก์สามารถกดเข้าไปสอบถามน้องฟิล์มกันได้นะครับก็เบื้องต้นนะครับเข้าเว็บมาต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับไม่งั้นมันทำอะไรไม่ได้ก็สมัครก็ปกติชื่อรหัสยืนยันรหัสแล้วก็กดไว้ชั้นไม่ใช่อัตโนมัติแล้วก็กดสมัครสมาชิกแล้วก็กดสมัครสมาชิกเนาะถึงจะเข้าสู่ระบบของฟิล์มอ่าของอ่าเว็บซื้อรหัสของน้องฟิล์มได้นะฮะก็มาจัดกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับอย่างเมื่อกี้เลยนะครับที่ผมบอกนะครับที่ผมบอกว่าเกมอาจจะไม่แจกกบเก้าดาวแล้วเพราะอะไรนะครับมันจะเป็นตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นอีเวนต์นะครับให้ เก็บนะครับอ่าฟักทองอ่ามันจะเป็นอีเวนต์ให้เก็บฟักทองให้ครบนะอ่าอีเวนต์ฟักทองเก็บให้ครบก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะเป็นตรงนี้เลยนะครับก็คือ สะสมตะเกียงฟักทองนะครับครบนะครับทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นนะครับซึ่งในนี้มันประกอบไปด้วยด็อกเตอร์เลียวนาร์ดเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับด็อกเตอร์เลียวนาร์ดคือกบเขียวที่มันเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับไม่ใช่กบเก้าดาวกบเก้าดาวจะเป็นซูเปอร์เลียวนาร์ดเนาะนี่นะด็อกเตอร์เลียวนาร์ดนะครับคือกบเขียวซึ่งครบสิบชิ้นเนี่ยมันได้หนึ่ง หนึ่งตัวก็คือเก้าดาวนะคือตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าเกมเขาเข้าใจผิดไหมว่าตรงเนี้ยมันคือกบเขียวไม่ใช่กบเก้าดาวเอาไว้อัพอันนั้นเขาเข้าใจคนละอย่างกันหรือเปล่านะครับหรือว่าอ่าทางที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยหลักๆในญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาเป็นกบเก้าดาวเออแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นด็อกเตอร์อะไรอย่างงี้ป่ะแต่บอกว่าเป็นกบเก้าดาวอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะแต่เบื้องต้นนะครับตรงนี้นะครับก็จะได้ตั๋วปลุกพลังกบ hyper ตั๋วกาชาสิบใบอ่าตรงนี้นะนี่สิบใบกบเขียวเก้าดาวแร่ม่วงอ่า ห้าพัน นี่อุลตร้าเรียวนาดกบฟ้านะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น อันนี้คิดตันระดับกลาง หนึ่งหมื่น เพชร สองหมื่น ขนนก สองร้อย ซูเปอร์เรียวนาดอันนี้คือแปดดาวอ่าเนี่ยถ้าเป็นกบเก้าดาวต้องเป็นซูเปอร์เรียวนาดเก้าดาวหนึ่งตัวนะอันนี้หนึ่งอ่าหนึ่งชิ้นก็จะเป็นเหรียญหนึ่งแสนนะประมาณนี้นะครับ สำหรับอัปเดตนะแล้วก็จะมีนะนี่หีบฮาโลวีนอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือ เกมแจกมา login นะครับตรงเดี๋ยวผมจะแปะรูปมาให้ login หนึ่ง หนึ่งกล่องนะครับแล้วตรงอีกหนึ่งกล่องเป็นสอง สองชิ้นละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกว่ามันจะมีแจกอีกไหมนะครับซึ่งหีบฮาโลวีนก็จะประกอบไปด้วยคาถาชุดแล้วก็ที่คาดผมดีสุดก็คือชุดนะครับประมาณนั้นนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะมาแจกเป็นตาราง login แบบที่ประจำเดือนไหมเพราะว่ากบเก้าดาวมันเคยมีแจกประมาณ login ครบยี่สิบวันเนาะมันจะมีแจกกบเก้าดาวในตาราง login สามสิบวันเดือนหน้าต้องรอลุ้นหรือไม่อาจจะมาเป็น login แบบต่อเนื่องสิบวันไหมอย่างช่วงบากิอ่าช่วงบากิมันจะมีภารกิจรับกบเก้าดาวก็คือ login ต่อเนื่องสิบวันใช่ไหมเหมือนเปิดตัวเก้าดาวแล้วก็เหมือนแบบแจกกบเก้าดาวมางั้นเนาะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็นี่เลยตามที่ผมบอกเลยนะครับว่าเขาจะเริ่มที่ธาตุไฟกับมืดนะฮะนี่นะอ่าธาตุไฟกับธาตุมืดนี่ธาตุที่เข้าข่ายผลลัพธ์ buff นะฮะผลลัพธ์ buff ก็คือได้ buff นะฮะอ่านี่ ธาตุไฟกับธาตุมืดเตรียมเลยใครที่มีธาตุไฟเยอะๆธาตุมืดเยอะๆนะครับพอ stage อันนี้มาลองหยิบไปเล่นดูเดี๋ยวผมจะทำคลิปด้วยนะครับมันแน่นอนนะฮะว่าจะมันขนาดไหนแล้วมันจะมีภารกิจพิเศษด้วยนะนี่นะเล่น stage พี วี พี หมุนเวียนสามครั้งรับคิดตั้นระดับสูงอีก ห้าพัน ดีไหมดีครับเอาไปเล่นกระดานกบอะที่มันเป็นกบฟ้าสี่ตัวนะกระดานสีม่วงอะนะครับแร่ม่วงมันจะมีกบสูงสุดสี่ตัวกบฟ้าเนาะไปเล่นกันได้เก็บไปเล่นกันได้นะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู Ranger กันนะครับที่เข้ามานะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Ranger อันนี้คือเอาหลักๆนี่เปิดตัว Ranger นะครับก็คือมาแล้วนะครับก็คือสรุปเป็นตัวบราวน์จริงๆด้วยนะครับก็คือบราวน์ตัวนั้นแหละบราวน์ในรูปเลยนะครับอ่าเขาชื่อว่าผู้นำศาสตร์ ผู้นำศาสตร์เหรออ่านว่าอะไรวะเนี่ย ให้สิริอ่านได้ไหม ผู้นำสอาสนสาร ผู้นำสาร อ่า
ผู้นำสาร
อ่า ผู้นำสารนะครับ ให้ให้สิริอ่านชื่อ ชื่อมันอ่านแปลกๆ ผู้นำสารก็เหมือนผู้ส่งสารอะไรพวกนี้เนาะ เออ ซึ่งแปลอังกฤษว่า messenger เหรอ
Messenger.
โอ้โห messenger messenger เฉยนะ นี่บาว messenger วะเนี่ย อันนี้นะบาว
Messenger.
บาว messenger นะครับ ผู้ส่งสารนะฮะ เออ แล้วก็จะเป็นแซลลี่นะครับ อ่า ตัวที่ไม่ได้โผล่มาในรูปไอ้ตรงนั้นเนาะ มันจะมี สอง ตัวก็คือโคนี่กับบราว ซึ่งตัวที่หายไปคือแซลลี่นี่ แซลลี่นะครับกำมือลึกลับ อ่าจะมีบราวแซลลี่โคนี่ อ่า ซึ่งโคนี่เป็นโคนี่ฝาแฝดตามรูปเลยนะ เออ ผมว่าแล้วเป็นฝาแฝดเนาะ แต่ชุดมันไม่เหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่คนละตัว มันเป็นฝาแฝดเนาะ อ่า เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโคนี่ฝาแฝดอาจจะคล้ายๆกับโคนี่กองเชียร์ไหม อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะ กำมือต้องสาบ โอ้โห ชื่อเท่จัง โคนี่ฝาแฝดประหลาด ประหลาดจริง <laughs> ชุดไม่เหมือนกันนะ แต่ก็น่ารักนะผมว่า ยมทูต อ่า พอเป็น แปด ดาว hyper ชื่อยมทูต พอเป็น แปด ดาวปกตินะ เออ แปด ดาวร่างธรรมดา ชื่อผู้นำสารนะ ผู้บาวบาวเมสเซจบาว messenger บาว messenger อ่ะพอเป็นร่าง hyper เป็นบาวยมทูตอ่ะก็น่ากลัวนะครับ อ่ะโอเคนะพลิกล็อกนะครับก็คือแซลลี่กับบาวทำเก้าดาวได้นะครับโคนี่ได้แค่ แปด ดาว hyper นะครับสูงสุดนะ แสดงว่าผมเนี่ยคาดการผิดนะครับก็คือตอนแรกผมนึกว่าตัวโคนี่นั้นทำเก้าดาวได้ไม่ใช่เนาะเป็นตัวก็ได้แค่ hyper max นะครับส่วนที่ทำเก้าดาวได้คือแซลลี่ที่ยังไม่โผล่มากับตัวบราวตัวแทนยมโลกโอ้โหชื่ออย่างเท่นะตัวแทนยมโลกเก้าดาวนะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นกำมืออมตะโอ้โห อยากเห็นเลยว่าเป็นยังไงนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Ranger ที่เข้ามาแล้วก็จะเป็นอัปเดตอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเกมว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับไม่เรื่องจะเป็นเรื่องแพ็กเกจนู่นนี่นั่นนะครับแต่ให้ทุกคนเตรียมตัวไว้นะครับเรื่องกบเก้าดาวถ้าคาดหวังกันไว้ก็ให้เบาๆความคาดหวังลงหน่อยนะฮะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนะครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นเดือนที่ ตัวเกมเนี่ยจะแจกกบเก้าดาวอยู่นะเพราะเป็นเดือนพิเศษเกี่ยวกับช่วงปีใหม่นะครับเขาจะแจกอยู่อันนี้คือความคิดเห็นผมนะช่วงปีใหม่คริสต์มาสเนี่ยมีแจกนะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ